ฝันนะครับ ฝัน งวดก่อนนั้นก็ฝันนะครับแม่บัวลอยบอกงวดนี้ก็แม่บัวลอยบอกอีกนะครับ แต่ฝันว่าที่จะว่าจะเจอแม่บัวลอยนี่ ฝันว่าไป เดินไปทางเก่าเนาะ ทางเก่านั่นก็ดินแดงๆ ไม่มีใครเดินหรอกทางนั้นมีรอยน้ำเซาะไหลกลางถนนมาเนาะผมก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆทางนี้ไม่มีคนเดินจริงๆผมก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปว่าทางนั้นไม่ค่อยรกค่อยรกไปมันมีแต่หญ้าขึ้น เหมือนขี้เถ้าอะไรพวกแหนพวกอะไรก็ขึ้นไป ไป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 เจอปนี้ กำลังว่าจะหันไปทางนั้นหันกลับคืนเจอแม่บัวลอยพอดีถามว่า ลูกจะไปไหนหลานเอ้ยจะไปไหนเนี่ย ผมว่าจะเดินเล่นหาไปทางนู่นแหละกลัวไปเจอ เขาเอาเลขเอาอะไร กลัวจะเห็นเลขที่เขาเขียนไว้ตามดินบ้างกลัวจะได้โชค ไอ้ไม่ต้องไปแล้วมามากลับบ้านแกว่ากลับบ้านเดิน กลับมาด้วยแม่บัวลอยชวนกลับมา มามามาเนาะ มาบอกว่า แม่ได้เลขอะไรล่ะ เอ๊ะจะยากอะไรเลขว่าอยู่กับแม่แหละอยู่กับแม่บัวลอยแหละบัวลอยว่า ซื้อเอาอะ ถ้าจะซื้อซื้อเอาตัวนี้ ห้าเก้าห้าเก้า
ครับ
ครับ ผมว่าโอ้แล้วก็มาเดินมาอีก มาถึงนี้พอดีสะดุ้งขึ้นเลย มาถึงหน้าศาลแม่บัวลอยสะดุ้งขึ้นเลยตื่นเลย โอ้โหได้เลขแล้วตัวแม่บัวลอยบอกอีกแล้ววันนี้ผมถามครั้งแรกผมก็บอกอยู่สามตัวแต่พลางๆเนาะมันไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อืม
มันว่าเหมือนเหมือนจะจำได้แต่สองเก้า เหมือนจะเจ็ดสองเก้าแหละ
อืม
อ่าสามตัวเหมือนจะเจ็ดสองเก้า แต่ห้าเก้านี่มัน ติดตาติดหูเลยตัวนี้ติดปากเลย
อืม
สามตัวสองตัวพร้อมกัน
อืม
แต่แต่จำได้ก็สองเก้าแหละมากกว่า ที่สามตัวเนี่ยเจ็ดเหมือนจะเจ็ดแหละ
อืม
เหมือนจะเจ็ดแหละ สามตัวเนี่ย เจ็ดสองเก้าตัวก็ห้าเก้า
ครับ
ห้าเก้านี่ จำจนไม่ลืมเลยทุกวันนี้ เมื่อไรหวยจะออกหวยจะออกจะได้ซื้อ จะแก้ตัวหน่อย
อืม อืม
นี่ครับ นี่แหละที่ว่าแม่บัวลอยว่าสองเก้าเนี่ยครับผมว่า
แม่บัวลอยมา
ครับ
มาบอกแต่ฟังไม่ชัดคือสามตัวเนาะอาจารย์ยาเนาะ
ครับชัดสามตัวชัดแต่สองตัว
ชัดแต่สองตัวก็
ครับ
เจ็ดสองเก้า สาม ตัวสองตัว อาจารย์ยาเขียนว่าเด่นด้วย แม่บัวลอยมาบอกห้าเก้าเลยเนาะ
ห้าเก้านะครับ
แล้วก็มีเลขอะไรอีกตายา
นั่นนี่นี่นี่ เด่นด้วยครับเจ็ดห้านะครับเจ็ดห้า
เจ็ดห้าเป็นเลขอะไร
เลขนี้เลขชอบ
เลขชอบเลขกันไว้ด้วยเนาะ
ชอบนะครับกันด้วยครับ
ครับ
นี่แหละเลขกันนะครับ
อืม
ผมกลัวแต่เลขกันนั่นแหละผมชอบออกแต่เลขกันนะครับ
อืม เลขกันชอบเข้าเนาะอาจารย์ยาเนาะ
ครับ ข้าวอ้าว เอฟ ซี ก็ซื้อให้หมดเลยนะครับ
อืม
ตัว
มันก็ไม่เยอะหรอกเนี่ยโลกแค่เนี้ย
ตัวหลุดนะครับไม่เยอะหรอก
ไปกลับ
ครับ
สลับเอาตัดหน้าตัดหลังเนาะแล้วสามศูนย์มายังสามศูนย์อาจารย์ยา
ครับ สามศูนย์โอ้สามศูนย์นี่เหรอ
อืม
วันวันครั้งแรกเลยฝันว่ารถหกล้อ
อืม
รถหกล้อติดตำรวจจะมาจับ
อืม
จะจับรถของหลานเนาะผมก็เดินไปอ้าวเจ้านายจับทำไม รถมันติดรถขนอยู่ค่ายเฉยไม่ใช่ขน ไม้มีแก่นพวกไม้พยุงไม้ประดู่นี่ผมว่าแบบนี้
อืม
มาดูเฉยๆแล้วแกว่า ถ้าแกไม่มาจับแล้วก็ว่าฮ่อ
อืม
ไม่ได้เจ้านายผมว่า มันจะจับ แล้วทะเบียนทะเบียนเขาทายสามศูนย์
ก็ อืมเป็นเลขฝันฝันต่องวดนี้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
เลย
แล้วก็โตมานี่แหละ
เลยเลยนอฝากมันก็ไม่เยอะหรอกเลขไม่เยอะ
ไม่เยอะครับไม่
อ่ามี
ชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเอฟ
อืมมีมีสามตัวก็
ซี นะครับ
แม่บัวลอยบอกก็ เจ็ดสองเก้ากับห้าเก้าเนาะ
ครับ
แล้วก็อาจารย์ยาชอบด้วยกันไว้ก็เจ็ดห้าแล้วเลขฝัน
นะครับเจ็ดห้า
ฝันต่องวดมันชอบเข้าเนาะ
นะครับ ครับ
ฝันสองงวดเขาว่าจะแม่นก็สามศูนย์ ให้ เอฟ ซี นำ
ผมเอาแต่
ไปฝาก
ผมคัดเอาแต่ตัวเด่นๆเลยครับเลข
อืม
ถ้าไม่เด่นผมไม่ให้หรอก
ให้เอฟซีนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะ
นะครับ
ให้โชคให้หมานกับ
ครับ
อาจารย์ยา